การนี้ชาวบ้านเดือดร้อนก่อน ปรากฏว่ามันผ่านตีราชการทั้งนั้นครับผ่านเข้าไปตีของกองบินพ่องอย่างพ่องอย่างเนี้ยครับกับโครงการนี้จึงถือว่าเป็นโครงการที่บ่ได้มีผลกระทบกับชาวบ้านถ้าชาวบ้านเดือดร้อนนี่ก็จะ
เจ้า
มีประเด็นขึ้นมาเหมือนกันครับว่าเอ๊ะทางราชการไปทำโครงการนี้ขึ้นมาประโยชน์นี่คนได้จะนักแต่คนเดือดร้อนเนี่ยจะใดมันก็จะเป็นประเด็นที่ยังให้โครงการเขาติดขัดแต่โครงการนี้ดูโล่งๆครับ
เจ้า เจ้า อืม
ผ่านตามห้องเดิมเจาะถนนข้ามนั่นลัดอ้อมท่านเข้าตีทหารแล้วก็อาจจะเอามาเก็บเป็นแก้มลิง
อืม
น้ำนักลำไปก็เอาแวะเก็บไว้
เจ้า
นะครับ 2-3 จุดแล้วก็ปล่อยลงน้ำน่าน
อืม
โครงการนี้โล่งครับดูโล่งๆบ่ได้รับผลกระทบ
เจ้า พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเน้อว่าโอ้ย
บ่ได้รับผลกระทบ
ก็จะพยายามผลักดันครับ
โครงการใหญ่จะนี่นี่จะไม่ได้รับความเดือดร้อนก็ใน
ครับ
จะต้องย้ายที่อยู่อาศัยหยังก่อนอันนี้บ่ได้เกี่ยวเลยนะเจ้าก็สบายใจได้เน้อ
ครับครับ ครับ ครับ สบาย
แหมสายหนึ่งเจ้าท่านผู้ว่าเจ้าเปิ้นบอกว่า อันป่า ไม้สักนะเจ้าสวนป่าไม้สัก ไม้สักที่เปิ้นปลูกเป็นป่าเป็นอะหยังเนี่ยนะเจ้า
ครับเป็นสวนป่านะครับสวนป่านี่มีถึงสวนป่าของทางราชการสวนป่าเอกชน
สวนป่าไม้สัก เปิ้น เนี่ย เปิ้นบอกว่าปลูกเพื่อรักษาต้นน้ำแต่ว่าจะได้ว่าเก็บภาษีแปงแต่ว่าที่เรื่องของภูเขาหัวโล้นจะได้ว่าเก็บถูกอีนะเจ้าทั้งๆที่ก็ปลูกต้นสักรักษาต้นน้ำอยากให้จะไปตรวจสอบ
นะครับ เอ๊ะบ่ฮู้เป็นภาษี อะหยัง ภาษีอะหยังก็บ่ฮู้นะครับ
ภาษีอะหยังบ่ฮู้นี่เนาะ เจ้า
จริงๆถ้าสวนป่าของเจ้าบ้านก็คงมีค่าธรรมเนียมในการขออนุญาตตัดนะครับตายาตา
อืม
ค้อนก็อยู่ที่เจ้าของสวน
ใช่
ก็คงมีค่าธรรมเนียมในการที่จะต้องมายื่นขออนุญาตเจ้าที่ไปตรวจว่าไม้สักนี่ตัดจากสวนที่มีเอกสารสิทธิ์
อ๋อ เจ้า
ค้อนนี่เปิ้นเอาให้ประจำไว้ที่สวนเลยนะครับไปตอกไม้ของท่าน
อืม เจ้า
คงเป็นค่าธรรมเนียมมั้งครับเป็นค่าภาษีมั้งครับเพราะว่ามันน่าจะมีเรื่องภาษีเงินได้มันแน่ใจนะครับ
เนาะ เจ้า อืม
ว่าขอความชัดเจนนะครับภาษีอย่างนะครับเพราะว่า
เจ้าแต่อีนี่ถ้าเกิดว่าเป็นการขออนุญาตตัดนี่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแน่นอน
ครับคงมีค่าธรรมเนียมครับในการไปตรวจไปอย่างนะครับผมจำตัวเลขค่าธรรมเนียมได้เพราะ
เจ้า แต่จริงๆแล้วเปิ้นอยากปลูกแล้วบ่ฮื้อตัด
ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปสอบถามท่านทสจ.นะครับซึ่งได้มอบหมายผมมอบให้เป็นดำเนินการในเรื่องเหล่านี้การรับแจ้งการตัดในสวนป่าการ
<chuckles>
ลงนามอนุญาตแต่การให้รายงานผู้ว่าทราบนะครับว่าเดือนนี้อนุญาต ให้ตัดในสวนป่าไปกี่รายกี่รายจะสอบถามครับรายละเอียดจะได้จะ
เจ้า เนาะ
คราวหน้าว่ามันมีเสียค่าอย่างพ้อง
เออ
นะครับ
เจ้า
ถ้าเกิดว่ามันเก็บแปงกว่าปกติจะได้ก็คงจะว่ากันแหมกำหนึ่งเนาะแต่ว่าคิดว่าเป็นเรื่องของการที่ว่าจะตัดต้นสักเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์เนี่ยมันต้องเสีย
ครับ
เสียค่าธรรมเนียม
ค่าตัดเสียค่าธรรมเนียมนะเจ้า
น่าจะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ
เจ้า
ก็คงเป็นภาษีอย่างแต่สวนป่าเนี่ย ก็มันมีระเบียบ ซึ่งบ่ได้ตั้งใจจะ เอารายได้จากตรงนี้มาเป็นรายได้แผ่นดินนะครับสวนสักเนี่ยต้องการจะย้ายให้มีการปลูกใจสอยโดยไปรบกวนป่า
เจ้า เจ้า
นะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นค่าธรรมเนียมแต่เป็นอย่างครับผมจะสอบถามรายละเอียด
เนาะแหมสายหนึ่งเจ้าเปิ้นบอกว่าอยากให้ผู้ว่า เจ้าช่วยกวดขันดูแลเรื่องบ่อนการพนัน
อ๋อครับ
ที่อยู่ ด้านหลังเทศบาลเมืองน่าน
ครับครับ
ตางเข้าไปป่าจ้าเปิ้นว่าจะนั่นน่ะเนาะ
ครับครับขอบคุณครับอันนี้จะรับไปนะครับ
ตรงนั้นจะมี ตึงการพนันแล้วก็ยาเสพติด
โอ้ครับเรื่องยาเสพติดก็
เยาวชนเข้าไปนักเปิ้นว่าจะอีเจ้า
ครับ ขอบคุณครับถ้าจะได้จะ รับไปดำเนินการนะครับทางเจ้าที่ผู้เกี่ยวข้องขอบคุณครับที่ได้แจ้งมานะครับ
เจ้า เนาะ
เจ้า
เรื่องการพนันเรื่องบ่อนเรื่องหยังหมู่นี้มันก็
เออ เออมันเมื่อครั้งที่แล้วดูเหมือนจะมีเรื่องสอบถามว่าการนำถ่านหินลิกไนต์
เจ้า
มาอบ มาอย่างบ่ม
เปิ้นว่าเปิ้นเอาถ่านหินลิกไนต์เนี่ยเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการอบใบยา
ใบยา อ๋อครับครับครับ
นะเจ้าแต่นี่
เออ ผมรับไว้แล้วครับแล้วก็ให้เจ้าที่ไปตรวจสอบนะครับขอนำรายงานก่อนเนาะเอาเรื่องเก่าก่อนเนาะครับ
เจ้า เจ้า นี่นะเจ้าเรื่องของลิกนมลิกไนนี่นะเปิ้นวันนั้นก็ได้อู้กันเนาะเปิ้นก็บอกว่าการจะนำเข้าลิกไนนี่บ่ใช่เรื่องธรรมดานะ
ที่เจียงกลาง ครับ
คงจะมีการต้องไปตรวจสอบว่ามันจะแต้บ่แต้นะเจ้าเรื่องลิกไนนี่
ครับ ฮะ สอบถามแล้วครับให้เจ้าที่ไปตรวจสอบนะครับโดยเฉพาะสำนักงานอุตสาหกรรม
เจ้า
นะครับที่เจียงกลางนะครับเป็นโรงบ่มใบยา
เจ้า
ข้างโรงเรียนรัชดา ก็ปรากฏว่าปกติใจฟืนนะครับถ้าบ่มใบยาเป็นหลักนะครับ
อืม เจ้า
แต่ปรากฏว่ามีการใช้ลิกไนท์ ในช่วงอบลำไย นะครับ
อ๋อ
ซึ่งประมาณ1เดือนเดือนกรกฎาคมนะครับ ที่นี่ถามท่านผู้ฟังถามมาบอกมันจะเป็นอันตรายก่อนจริงๆอะลิกไนท์นี่เวลาเผาแล้วมันจะมีกรดเป็นห้องกรดคล้ายๆกรดกำมะถันมั้งซัลเฟอร์ไดออกไซด์อย่างเนี้ย
เจ้า
ซึ่งปริมาณมาตรฐานเนี่ย ถ้าเกิน500 ppm เป็นห้องเป็นทรัพย์ของตั้งอุตสาหกรรมเนาะทรัพย์สิ่งแวดล้อม
เจ้า
ก็อันตราย แต่วันนั้นครับก็เลยถือโอกาสไปตรวจด้วยว่าเอาเครื่องวัดไปตรวจมันมีแค่300เศษ นะครับแล้วก็สอบถามทางผู้ประกอบกิจการแล้วใจเป็นบางครั้งใจเสริมฟืนกรณีฟืนบ่มีนะครับลิกไนก็เห็นว่าได้ซื้อมาจาก
เจ้า
ที่แม่เมาะหรือที่ไหนเนี่ยครับก็มีกองอยู่ก็ใจเป็นการเสริมนะครับโดยเฉพาะปกติจะใจอบลำไยเป็นหลัก
เจ้า ก็ เจ้า
นะครับแต่ฟืนนี่จะใจลงบ่ม
ท่านผู้ว่าเจ้าเวลาเฮาใจลิกไนนี่นะเจ้ามันจะต้องปรับเต๋าก็
นะครับ
เต๋ามันจะต้องมีมาตรฐาน ในการจะใจลิกไนอะหยังหมู่นี้ก็เจ้า
ครับ ผมไม่แน่ใจเพราะลิกไนมันจะมีเต่าจะได้เฮาบ่ฮู้เนาะ
อืม
บ่ฮู้เปิ้นมีเต่าเปิ้นจะได้นะครับแต่ก็น่า
เจ้า เจ้า
จะเผาได้อยู่
เจ้าแต่ว่าเปิ้นก็ซื้อมาก็ค่อนข้างราคาแพงเหมือนกันเนาะ
นะครับ ครับไปตรวจคุณภาพแล้วครับตอนนี้
อืม
ถ้าท่านเกรงว่าจะเป็นอันตรายนี่บ่เดียวมันบ่เกินมาตรฐานนะครับเขามีเครื่องวัดอยู่แต่เปิ้นก็ใจเสริมนะครับเปิ้นบอกว่าเปิ้นใจ
เจ้า
มาเป็นบ่ใจเป็นเชื้อเพลิงหลักใจเสริมก็นี้ฟื้นมามีอย่างมี
เจ้า เจ้า
แต่ท่านที่กังวลว่ามันอันตรายหรือไม่นี่ไปตรวจให้ละ นะครับว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพเตือเพราะบ่เกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับ
เพราะว่าเปิ้นใจในไปปริมาณบ่นักนะเจ้าท่านผู้ฟังเจ้าเนาะ
ครับใจเสริมนะครับ ครับถ้าท่านคิดว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างไรนะครับเราก็มีเจ้าที่ไปตรวจเนี่ย
เจ้า
นะครับ
เจ้า
เนาะ
ก็คงจะมาอู้ในเรื่องของภัยหนาวกันพ่องเนาะคุณรติพรเพราะ
เจ้า
อ๋อครับครับ
ว่าช่วงนี้อากาศ เริ่มหนาวแล้ว
โอ้ 2-3 วันนี่หนาว
เจ้า <chuckles> ในส่วนของ
ระวังนะครับ ผู้สูงอายุกับละอ่อน
เจ้า
จะเป็นไข้
บ้านเฮานี่ภัยแล้ง ภัยหนาว
ครับ
เนาะ
หมอกควันไฟป่า
แล้วก็ ไฟป่าตอนนี้
หมอกควันจะมาด้วยกันครับหน้าแล้งหน้าฮ้อนเนี่ย ดียังมีบาง เดือดจะมีโรค เกี่ยวกับทางเดินอาหารมาอีกท้องร่วงพ่องอย่างพ่องตู้นะครับใกล้ๆเมษาหน้าม่วงนะครับ
เจ้า ภัยหนาวนี่กับการเผาป่าเนี่ยมาด้วยกันแต่ละท่านผู้ว่า
<laughs> ครับ ครับเรื่องภัยหนาว
เจ้าเพราะว่า อืม
ครับถ้าเรื่องภัยหนาวก็ ตอนนี้ครับก็มีหลายหน่วยงานครับต้องขอบพระคุณครับได้ช่วยกันนำเครื่อง กันหนาวเครื่องนุ่งห่มกันหนาวมาช่วยกันแจกจ่ายพี่น้องประชาชนทั้งท้องถิ่นด้วยนะครับทั้งจังหวัดเองก็แจกจ่ายไปพ่อง ขณะนี้เขาก็ขอ นะครับยกเว้นระเบียบไปนะครับ
เจ้า
เห็นว่ามีความต้องการ เรื่องเครื่องกันหนาวที่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับอีกประมาณ 5-6 หมื่น รายนะครับที่เขาคงจะต้องดูแลก็ขอไปทางส่วนกลางอยู่นะครับว่าถ้าสามารถจัดงบประมาณอย่างให้ได้นะครับในเรื่องเสื้อกันหนาวหรือผ้าห่มเนี่ยเขาก็จะรีบนำมาแจกจ่ายตอนนี้ขอไปแล้วครับ ก็เป็นเรื่องที่เขาหลังจากเหลือ ที่ขาดในส่วนที่ท้องถิ่นช่วยไปแล้วเอกชนช่วยกันไปพ้องแล้วจังหวัดช่วยเท่าที่ได้ไปแล้วนะครับเขาก็ขอเพิ่มเติมไปแล้วนะครับภายหนาวช่วงนี้ก็โปรดระมัดระวังครับสุขภาพนะครับ
เจ้า
หน้าหนาว
ท่านผู้ว่าเจ้าเรื่องของภัยหนาว นี่นะ บางคนเปิ่นก็จะมีข้อท้วงติงว่าที่เราเอาไปแจกเนี่ยมันเป็นการแก้ปลายเหตุ
ครับ
แต่ในเรื่องภัยหนาวมันจะมีเราจะแก้จะได้ต้นเหตุอะหยังหมู่นี้
อ๋อครับ
มันจะ
เรื่องภัยหนาวครับการแจกจ่ายเครื่องนุ่งห่มกับหลักการก็จะมีแจกจ่ายสำหรับผู้ที่
เออ
ถ้าพูดถึงผู้ที่มีความเดือดร้อนโดยเฉพาะอยู่ในพื้นที่สูง ห่างไกลรายได้น้อยนะครับมันเป็นเชิงสงเคราะห์ครับ
เจ้า
ซึ่งการสงเคราะห์ในบางเตื้อถ้าห้อมสงเคราะห์เลยคนไทยเขาก็
อืม
ไม่ได้ หันใครเดือดร้อน
เจ้า
ก็มักจะทนไม่ค่อยได้นะครับต้องไปช่วยเหลือกันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยนะครับแต่ถ้าบอกว่าทุกคนเมื่อมีรายได้แล้วสามารถซื้อผ้าห่มได้
เจ้า
ซื้ออย่างได้แล้วเขาบ่ช่วยกันเลยเนี่ยมันก็ยังมีบุคคลที่ด้อยโอกาสหลายส่วนนะครับ
เจ้า
โดยเฉพาะพี่น้องชาวเขาอยู่ตามป่าตามอย่างต่ออย่างที่อันนี้ครับก็ยังเป็นภาระอยู่ ครับก็เป็นกึ่งสงเคราะห์นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นปลายเหตุถ้าพูดถึงต้นเหตุภัยหนาวมันอยู่ที่อากาศหนาว
<chuckles> ควบคุมยากเนาะ
นะครับหนาวแล้วก็เปิ้นห้องอย่างครับ
<chuckles>
หนาวลม ห่มผ้านะครับหนาว
ค่ะ
หนาวฟ้าผิงไฟ
ฟ้า ผิงไฟหนาวผู้หญิง
ต้องอิงผู้ใหญ่
ต้องอิงผู้ใหญ่เห็นก็ครับหนาวมันมีถึงหลายหนาว
นั่น <chuckles> เออ
นะครับ หันก็ครับ
เนาะ
บัดเดี๋ยวนี้พูดถึงว่าถึงหนาวถึงลมนะครับ
เจ้า
แต่ก็หนาวลมกับผิงไฟครับ
เจ้าแต่ภาพที่เราหันนี่หนาวลมทั้งหมดเลยเนาะผิงไฟเจ้า
ครับ หนาวลม ครับ
นั่งผิงไฟแล้วก็มันก็จะเป็นปัญหาแหมนะท่าน
ครับ หนาวอากาศกับใส่เสื้อกันหนาวครับหนาวใจกับตัวใครตัวท่านนะครับถ้าจะไปเปิ่ง
เจ้า เปิ่งผ้าห่มตั้งบ้านป้อแม่พี่น้องกันแล้วกันเน้อผ้าห่มดินใดเป็นว่าฉะนั้นเนาะถ้าหนาวใจนี่นะเจ้า
ผู้ใหญ่ ครับ ครับฮะ ครับหนาวใจก็ต้องตัวใครตัวท่านนะครับ
ก็ เหลือ5 นาทีเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ครับภัยแล้ง
ภัยแล้งสรุปซะน้อยเจ้า
บัดเดี๋ยวนี้มี6 อำเภอครับรายงานมาว่า บาง อำเภอก็มี2ตำบลบางอำเภอก็มี4ตำบล9ตำบล7ตำบลมีอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอทุ่งจ้างอำเภอนาน้อย อำเภอปัวอำเภอสันติสุขอำเภอเวียงสา ก็รายงานมาประมาณ40ตำบลประสบภัยแล้ง
เจ้า
ก็ภัยแล้งนี่ประสบ จะได้ครับ ก็คือ1ก็ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรตรงนี้ก็ต้องหาน้ำมาช่วยเหลือพืชที่เป็น ปลูกไว้ในฤดูแล้งนะครับขาดแคลนน้ำมันก็จะตายตายก็เสียหาย
เจ้า
นะครับและก็ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคแจกจ่ายน้ำ การแจกจ่ายน้ำเขาก็มีรถยนต์ของทางราชการรถบรรทุกน้ำนะครับ เพื่อจะไปนำไปเติมภาชนะของแต่ละหมู่บ้านตรงนี้ก็เตรียมแผนการไว้หมดแล้วครับก็ถ้าท่านประสบภัยแล้งมีปัญหาเรื่องน้ำอย่างไรนะครับแจ้งที่ ท้องถิ่นแจ้งที่กำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งที่อำเภอ นะครับจังหวัดเองก็ได้กำหนดแผนกำหนดการตรวจเจ้าหน้าที่กำหนดเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็มี2เรื่อง นะครับภัยแล้งนี่ก็จะเรื่องแจกจ่ายน้ำดื่มน้ำใจ นะครับแล้วก็เรื่องการเกษตร แล้วก็ครับ
เจ้า เนาะท่านผู้ฟังโทรศัพท์เข้ามานะเจ้าสองสายนี่เปิ้นบอกว่าสายที่หนึ่งเปิ้นบอกว่าที่ดินหลังพระ ตำหนักนะเจ้าพระพี่นางเป็นที่ดินสปก.เมื่อไรจะยกเลิกนะเจ้า
ตรงไหนไม่แน่ใจครับ
พระตำหนักของพระพี่นาง
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่า
อยู่ตั้งพูดนะเจ้า
สำนักพระพี่นางแหละครับ
จะไปตั้ง เจ้า
เจ้า
เป็นที่ดินสปก.เมื่อใดจะยกเลิกเป็นจะเป็นยกเลิกเป็นอย่างดีครับหรือว่าครับ
เปิ้นถามว่าจะอี เนาะ เนาะ
ก็บ่ฮู้นโยบายจะเป็นจะได้นะครับว่า
จะเป็นโฉนด อีกอะจะได้
จริงๆสปก.ก็เป็นการให้สิทธิ์
เนาะ
นะครับเดี๋ยวนี้จำนำ เอาไปจำนองก็ได้ธกส.เพิ่นก็รับนะครับสปก.เป็นสิทธิประเภทหนึ่งที่เกิดจากเป็นพื้นที่ป่าไม้ นะครับถ้าหากว่ายกเลิกก็ต้องประกาศยกเลิกพื้นที่ป่าไม้ออกเป็นโฉนดตรงนี้ก็ต้องดูความจำเป็นด้วยอย่างกรรมนะครับ
เจ้า เนาะ
กะกำเป็นอย่างครับถ้าหากว่าเมื่อใดจะยกเลิกยังตอบได้แต่นโยบาย การมีสปก.ส่วนหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าในอนาคตปัญหาสปก.ก็มีนะครับอย่างวังน้ำเขียวอย่างตัวอย่างเนี้ย ก็มีสปก.ใจผิดประเภทพ่องนะครับเอาไปทำไรแต่กลายเป็นรีสอร์ทพ่องอย่างบ้องนี้จะมีปัญหาในที่สุดผมว่ารัฐบาลคงตัดสินใจอย่างสักอย่างหนึ่งนะครับ
เจ้า แถมสายหนึ่งเจ้าเปิ่นบอกว่าอยากจะเรียนถามท่านผู้ว่าว่ายังมีโครงการปราบปรามยาเสพติดอยู่ก่อ
โอ้ครับ
อยากจะฮื้อไปจ่วยปราบปรามตีอำเภอเวียงสาบ้านอายนาไลบ้านปังชมพูตัวเจ้าบ้านทุกคนทราบดีว่ามีปอก้ารายใหญ่อยู่เปิ่นว่าจะอันเจ้า
ครับ ครับรับไว้ครับตอนนี้ผมจะฝากภารกิจนี้ไปให้
เนาะ
เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบครับ
เหลือเวลาน้อยเดียวเจ้า เราก็คงจะมาอู้ถึง ตี้ท่านผู้ว่าได้เสนอแนวคิดในการตี้จะมี ความหมายของคำว่าน่าน ตี้เป็นภาษาอังกฤษคือ NAN เจ้า
ครับ ตอนนี้ก็ทยอยส่งกันมา
ส่งมาเรื่อยๆเจ้า
เฮาใจเย็นครับ รอเอาตัวสุดท้ายที่ตัดสินใจส่งกันมาหลายความคิดเห็นสักระยะหนึ่งครับก็เฮาก็คงได้ข้อสรุปว่าตัว
ท่าน
N สุดท้ายที่เฮาเหมาะใจที่สุดคือหยัง
เจ้า
อธิอ่าน แปลความหมายแล้วมันหมายถึงน่านเลยนะครับก็แต่จะไปผสมกับ
เจ้า
N กับ A ที่มีอยู่แล้ว
เจ้า N ตัวที่ 1 เจ้า ส่วนอันขอม
ครับ natural นี่ก็คือความเป็นธรรมชาติของจังหวัดน่านนะครับ
เจ้า
นี่ก็เป็นความหมายที่หมู่เฮาคงยอมรับว่าเฮาเป็นอย่างนั้นแต้ๆนะครับ
เจ้า ตัว N ที่ 2 เจ้า
เฮาอยู่
เอ
A ที่2ก็เป็น aesthetic aesthetic นี่ศัพท์ภาษาอังกฤษค่อนข้างยากหน่อยคำว่าสุนทรียภาพก็คือความมันมากกว่างดงามนะครับ
เออ A เจ้า <chuckles> เจ้า
มันคลาสสิกมากกว่านั้น สุนทรียภาพนี่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่งดงามลึกซึ้งนะครับ
ละเอียดอ่อนเนาะ
ธรรมชาติ วัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิตของผู้คนมันเป็นสุนทรียภาพนี่ ถือว่าเป็นเรื่องที่เฮาจะว่าเฮางามเฮาสวยเฮาสดมันก็ยังน้อยไป
มันจะรวมไปถึงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีเนาะอยู่ในหั้นหมดเลยเนาะ
โอ้รวมครับรวมมิติของเรื่องจิตใจ รวมมิติของเรื่องวัฒนธรรมอันงดงาม
เจ้า
รวมมิติอย่างเงี้ยครับ เรื่องศิลปะเรื่องอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับ
เจ้า
ว่าบทเพลงซอร้องน่าน วัดภูมินทร์นะครับ
อา
นี่ความเป็นสุนทรียภาพทั้งนั้นก็
เจ้า วิถีชีวิต
ทั้งวิถีชีวิตผู้คน ชนเผ่านะครับ นี่คือความเป็นสุนทรียภาพซึ่งอธิบายของน่านเขาได้นะครับ
เจ้า
แต่เอ็นสุดท้ายนี่ต้องช่วยกันขึ้นแล้วครับ ต้องช่วยกันละ
เป็นการบ้านให้คนเมืองน่าน
แต่จะมีรางวัลนะครับมีรางวัลก็ทยอยส่งมาประเดี๋ยวส่งมาเห็นมีความหมายดีๆหลายอย่าง
ได้มีส่วนร่วม มีเยอะเลยเจ้า
เจ้า
ยังบอกไปเถอะครับ แอบอ่านแล้ว ครับ คุณรัชพรก็คงจะอ่านพ่องละ
เจ้า
เจ้า
ก็มีความหมายดีๆครับ น่าสนใจมาก แต่เขาจะมีคณะกรรมการมาตรวจมาดู ตกลงใจกันว่าตัวเนี้ยความหมายตัว N สุดท้ายเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ย มันหมายถึงน่านก็หมายถึงหรือว่าเฉพาะบางอำเภอเท่านั้นหรือว่า อธิบายมาแล้วคือน่านเลยเขาก็จะตัดสินใจกันเขาก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ข้อตกลงใจกันครับต้องขอบคุณครับที่ส่งความคิดความเห็นมา
เจ้า ก็มาพอเวลาแล้วนะเจ้า
เจ้า
รายการผู้ว่าพาคุยในวันนี้ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านพงศักดิ์วังเสมอที่ ให้เกียรติมาอู้จ๋ากับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า ทุกๆประเด็นคำถามที่พ่อแม่พี่น้องเขียนมานะเจ้าเนาะสวทน่านก็จะสรุปส่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ประเด็นใดที่สามารถที่แก้ไขได้ท่านก็จะสั่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไปดูแลนะเจ้า วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะเจ้า
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
เจ้า ช่วงของรายการผู้ว่าพาคุยในวันนี้นะเจ้า ต้องลาพ่อแม่พี่น้องกันไปก่อนป้ากันแถมใหม่นะเจ้า วันที่24วันอังคารหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า
ครับ รักษาสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ